ข้อนี้ถือว่าจัดว่าเป็นข้อยากนะสำหรับพี่นะแต่ว่าใครที่เด็กคนไหนก็ตามที่ไม่ได้ทำโจทย์ข้อนี้นะพี่ว่าน้องพลาดสิ่งดีงามเริ่มจากข้อนี้ถ้าดูกันเลยเนี่ยเฉพาะ A เนี่ยไม่ใช่ telescopic นะครับ เพราะเราสังเกตได้เลยว่าเฉพาะ A เนี่ย ต่อให้ข้างล่างมันเรียงกันเป็นลำดับเลขคณิตนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมกระโดดทีละหนึ่งคงที่แต่มันไม่มีนางนกต่อ มันหนึ่ง สองปุ๊บสาม สี่เอาตรงไหนมานางนกต่อ ถ้ามีนางนกต่อมันจะต้องมีเบิ้ลสองตรงนี้ถูกเปล่านะนี่ก็เหมือนกันครับ สาม สี่ปุ๊บห้า หกเลยแสดงว่าเฉพาะ A อย่างเดียวไม่ใช่ telescopic เฉพาะ B อย่างเดียว ก็ไม่ใช่ telescopic เพราะ สอง สามปุ๊บสี่ ห้ามึงเอานกต่อมาจากตรงไหนอะใช่ป่ะครับโอ้ตรงนี้เขาพิมพ์น่าจะผิดนะครับน้องแก้ให้พี่นิดนึงตรงนี้น่าจะพิมพ์ผิด หก เจ็ดนะฮะแก้อย่างเออแก้หน่อย นะสี่ ห้าแล้วก็หก เจ็ดอย่างเงี้ยครับเห็นไหมมันไม่ telescopic นะแก้โจทย์หน่อยนะครับตรงนี้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องจับมันมาบวกกันครับ เป็น A บวก B ดูนะ เวลาเอามาบวกกันเราก็จะเรียงอย่างนี้ครับเพราะพอมันบวกกันแล้วนะด้านขวามันเรียงยังไงก็ได้นะพี่ก็จะเรียงไอ้นี่บวกนี่ บวกนี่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 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเริ่มที่ตัวนี้ก่อนหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งคูณสองบวกกับตัวนี้ครับ นะเอาด้านขวามาบวกกัน หนึ่งส่วนด้วยสองคูณสาม บวกกับตัวนี้ครับ หนึ่งส่วนด้วยสามคูณสี่ บวกหนึ่งส่วนด้วยสี่คูณห้าไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งถึงตัวนี้ก่อน หนึ่งส่วนด้วย สองศูนย์สองหนึ่งคูณสองศูนย์สองสอง บวกกับตัวล่างครับ หนึ่งส่วนด้วยสองศูนย์สองสองคูณสองศูนย์สองสาม เห็นป่ะ เฮ้ย A นี่ไม่ใช่ tele B ก็ไม่ใช่แต่ A บวก B นี่ใช่เลยครับน้องนี่ขอวงอีนางนกต่อนิดนึงนี่ว่าปึ๊บปั๊บป๊บปัวเปียปั๊บ ปึ้งปังเห็นป่ะ แสดงว่าอะไรครับมันคือ telescopic แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะไปทำวิธีตรงก็ได้นะไปแยกเป็นเศษส่วนแล้วเดี๋ยวพอบวกกันหมดก็ตัดตัดตัดหรือถ้าจะเร็วก็สูตรมาครับ หนึ่งส่วนด้วยเอาตัวหลังลบตัวหน้านะสองลบหนึ่ง ไปคูณกับครับ ตัวหน้าสุดตัดหลังออก ตัวหน้าสุดตัดหลังออกเหลือใครเหลือ หนึ่งส่วนหนึ่ง ไปลบกับ ตัวหลังสุดตัดหน้าออกโอ้ยร้องระงมน้องครับนะเจ็บจี๊ด นะครับกลายเป็นขันทีโดนตัดหน้า กลายเป็นหนึ่งส่วนด้วยสองศูนย์สองสาม แล้วยากเหรอ พอเข้าสูตรปุ๊บยากเหรอนี่หนึ่งสองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง หนึ่งหารหนึ่งได้หนึ่งโอ้ไม่ต้องเขียนก็ได้ถูกปะ ยากเหรอ เศษส่วนจะลบกัน ต้องทำส่วนให้เท่า เพราะฉะนั้นไอเนี้ยหนึ่งเนี่ยหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งใช่ไหมจะลบกับหนึ่งส่วนด้วยสองศูนย์สองสามต้องเปลี่ยนหนึ่งตัวนี้เป็นสองศูนย์สองสามส่วนสองศูนย์สองสาม จะได้ส่วนเหมือนกัน แล้วก็ไปลบด้วยหนึ่งส่วนด้วยสองศูนย์สองสามทันไหมเนี่ย เออนะอ่าเปลี่ยนหนึ่งนะเป็นตัวนี้นะจะได้ลบกันได้เอาข้างบนลบกันสองศูนย์สองสามลบหนึ่งเหลือสองศูนย์ สองสองข้างล่างสองศูนย์สองสาม เห็นไหมไอ้หนึ่งที่คูณอยู่นี่ก็คูณอะไรได้ตัวเดิมไม่ต้องเขียนแล้วนะครับได้ตัวนี้จบ และนี่แหละก็คือ a บวก b ครับ คราวนี้น้องก็ถามอีกบอกอ้าว ไม่ได้แก้ a มาแทน b มาแทนแล้วหา c เหรอ แล้วเราจะจัดการหา c จากสองสมการนี้ยังไงครับดูนะ ดูความเจ้าเล่ห์ของคนออกข้อสอบนะฮะ เอาสมการแรกนี้มา พี่วางให้น้องดู สองพัน a บวก สองพันห้า b เท่ากับ สามสิบเจ็ด c เอาสมการที่สองมาสมการที่สอง ยี่สิบสาม a ลบ สี่เจ็ดเจ็ด b เท่ากับ สามร้อย c คือมันไม่ได้มีใครที่เขาเล่นแบบนี้กันเยอะมากนะครับแต่ข้อนี้ใช้ได้เลย ถ้าน้องสังเกตดีๆเราไม่ได้มีนะ A เท่าไหร่เราไม่ได้มีนะ B เท่าไหร่เรารู้แค่ว่า A บวก B เนี่ยจะได้เท่าไหร่ นะจะได้เท่านี้นะฮะ เราก็เลยบอกว่าไหนลองเอาสองสมการนี้มาบวกกันดิ พอเอาสองสมการนี้บวกกันเอาซ้ายบวกซ้ายขวาบวกขวาดูพี่นะ สองพัน A บวก ยี่สิบสาม A สองพันยี่สิบสาม A สองพันยี่สิบสาม A ส่วนตรงนี้เป็นไงครับ สองพันห้าร้อย B ไปรวมกับลบ สี่เจ็ดเจ็ด B ก็คือ สองพันห้าร้อย B ขอโทษหน่อยนะลบไป สี่เจ็ดเจ็ด B เฮ้ย ศูนย์ลบเจ็ดไม่ได้ยืมมาหนึ่งเป็นสิบ สิบลบเจ็ดเหลือสาม ศูนย์โดนยืมไปหนึ่งเมื่อกี้นะเหลือเก้าใช่ป่ะเออเหมือนยืมข้างหน้ามาหนึ่งอ่ะเป็นสิบแล้วโดนยืมไปเมื่อกี้เหลือเก้า เก้าลบเจ็ดเหลือสอง นะห้าโดนยืมไปหนึ่งแล้วเหลือสี่ สี่ลบสี่เหลือศูนย์ แล้วก็ สองนะครับไม่มีตัวลบก็ศูนย์เออก็ออกมาเป็นสองนะ ได้ลบกันปุ๊บได้สองศูนย์สองสาม B ครับ แสดงว่าตรงนี้เอามารวมกันก็ได้บวก สองศูนย์สองสาม B เท่ากับ สามสิบเจ็ดบวกสามร้อย C ก็เป็นสามร้อยสามสิบเจ็ด C และแน่นอนครับถ้าน้องดึง สองศูนย์สองสามออก ก็จะเหลือเป็น A บวก B เฮ้ยนี่ไม่มีอะไรเลยนะดึงตัวร่วมธรรมดาเข้าใจป่ะดึงตัวร่วมออก ก็เป็นสองศูนย์สองสามคูณ A บวก B เท่ากับ สาม สาม เจ็ด สี่ครับ แทนค่า a บวก b คือก้อนนี้ สองศูนย์สองสามคูณสองศูนย์สองสองส่วนสองศูนย์สองสามเท่ากับ สาม สาม เจ็ด สี่ตัดโพเพ เหลือแค่นี้ครับสองศูนย์สองสองเท่ากับสามร้อยสามสิบเจ็ด c ย้ายตัวนี้ลงไปหาร c เดียวเลยตอบสองศูนย์สองสองหารสาม สาม เจ็ดไปลองหารดูนะไปลองหารดูเลขกระจอกงอกง่อยมากครับตอบหกนั่นเอง เป็นคำตอบ